ร้านนกกาแฟสดริมทางสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเมนู 3 สหายความเข้มนะคะ ก็จะมี โอวัลตินนะคะ มีโกโก้ แล้วก็มีกาแฟนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำดังนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องต้มกาแฟก่อนนะคะ ด้วยการเติมน้ำลงไปนะคะ ทั้งหมด 120 ml นะคะ กาแฟ 2 ช้อนค่ะ นำแผ่นกรองมาชุบน้ำนะคะ และแปะไปที่ ก้นกา ปิดฝาค่ะ อย่าลืมนะคะ เราต้องมีผ้ารองด้วยนะคะ เนื่องจากว่าหม้อที่ใส่น้ำด้านล่างนะคะ มันร้อน มันเป็นน้ำร้อนที่ใส่ลงไปนะคะ ประหยัดเวลาในการต้มนะคะ ถ้าเราใช้น้ำปกติ มันจะใช้ระยะเวลาในการ สกัดนานนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ก็รอให้กาแฟมันเดือดและสกัดน้ำออกมานะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาตักโกโก้ 2 ช้อนนะคะ โอวัลติน 1 ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนมมิกไว้ใส่นะคะ 45 ml ตอนนี้กาแฟก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาเทใส่แก้วเลย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เทนมมิกใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้คนให้เข้ากันดีเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำแข็งกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตักน้ำแข็งให้เสมอกับขอบแก้วนะคะ น้ำแข็งมาแล้วนะคะ เราก็เทลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นมสดนะคะ นมสดคาร์เนชั่นหรือยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนำมาราดวนด้านบนนะคะ และปิดฝา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู3สหายความเข้มนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยจ้า เข้มสมชื่อเลยนะคะ มันก็จะมีรสโกโก้ มีรสโอวัลตินและมีรสกาแฟแบบผสมรวมกันเพื่อนๆ มันทำง่ายมากๆเลย เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปทำตามกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดไลค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆนะคะ จะได้รับรู้สิ่งที่มีประโยชน์ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ร้านนกกาแฟสดริมทางสวัสดีค่ะ